สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมผมเนสนะครับก็ในคลิปนี้นะมีหลายคนถามผมมาเยอะมากนะครับว่าสงครามแคลนนะครับจะเล่นยังไงแล้วสงครามแคลนมันดีอะไรยังไงมันสมควรจะเล่นไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมก็มาดูกันดีกว่านะฮะว่าสงครามแคลนเนี่ยระบบมันจะมีเป็นเป็นเป็นดาระบบมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมแม้ก็ผิดตั้งแต่แรกเลยนะขออภัยฮะก็ก่อนอื่นเลยนะผมขั้นแรกเลยนะท่านผู้ชมต้องมี clan ก่อนนะและ clan เนี่ยผมแนะนำว่าหา clan ที่ค่อนข้างจะ active กันเยอะๆก็ค่อนข้างจะดีนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เล่น clan ได้อย่างสนุกสนานมากขึ้นนะครับผมโดย clan นะจะอยู่ด้านล่างตรงกลางนะครับผมลำดับที่สองถัดจาก loadout นะตรงนี้นะครับผมจิ้มไปเลยนะครับผมก็นี้เป็น clan ที่ผมอยู่นะครับก็ตอนนี้เนี่ยมันจะบอกว่าตอนนี้สัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้วนะฮะแล้วมันจะสิ้นสุดแต่ละสัปดาห์เนี่ยอีกกี่นาทีอีกกี่วันอะไรแบบนี้นะครับกี่ชั่วโมงกี่วันนะครับซึ่งพอสิ้นสุดแล้วเนี่ยมันก็จะมีการพักหนึ่งวันนะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะมีพักหนึ่งวันนะครับแล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยก็ถึงจะเป็นเปิด node ให้เราไปลุยต่อเนี่ย node clan คืออะไรนะฮะ node clan นะครับคือตรงนี้เลยนะครับผมเรากดเข้าร่วมสงคราม clan พวกนี้นะฮะเนี่ยไอ้พวกนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยเขาจะเรียกว่า node clan นะครับผมเพราะบนซ้ายเนี่ยมันเขียนว่า node สงคราม clan นะเพื่อที่จะบอกว่าอันนี้เนี่ยคือ node clan แบบต้องทำอันนู้นอันนี้แต่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีนึงนะเดี๋ยวค่อยไล่ไปทีละลำดับเนาะและถ้าจากตรงสัปดาห์นะก็จะเป็นดาวเด่นประจำสัปดาห์ซึ่งจะขึ้นอยู่สามคนนะซึ่งสามคนนี้เนี่ยก็คือคนที่เก็บแต้ม node เนี่ยเยอะที่สุดนั่นเองนะครับผมก็ถ้าสมมติว่าใครที่เก็บ node เยอะๆแบบชิงอันดับหนึ่งได้ก็จะขึ้นมาคนแรกแล้วก็แบบไล่เรียงไปเรื่อยๆจนครบสามคนนะฮะล่างลงอีกจะเป็นฐานรางวัลประจำสัปดาห์นะครับผมปัจจุบันก็คือหลังจากจบหนึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับผมโดยฐานรางวัลประจำสัปดาห์นี้ก็คือเหมือนแบบปัจจุบันนะผมเป็นแบบพื้นฐานที่เราจะได้นะฮะส่วนด้านล่างลงมาอีกนะฮะการมีส่วนร่วมสูงสุดสู้ต่อไปเพื่อชนะนะครับอันนี้คือเราต้องเก็บนะฮะเก็บแต้มเรื่อยๆจนเกิน สองพัน นะเราจะขึ้นมาขั้นสี่เป็นขั้นสุดท้ายนะครับโดยถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเนี่ยนะฮะรางวัลเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะผมถ้าสมมติท่านผู้ชมเนี่ยขึ้นมาแบบถึงขั้นสี่อะไรแบบนี้นะผมรางวัลอันดับเราก็จะได้เยอะมากขึ้นนะผมในเรื่องของแต้มนะครับผมซึ่งแต้ม clan สำคัญมากนะครับผมแต้ม clan สำคัญมากเลยเพราะว่ามันเอาไปซื้อของในร้านค้า clan ได้นะฮะโดยร้านค้า clan นะผมจะอยู่ทางฝั่งซ้ายนะฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะมีหน้าหลักนะฮะสมาชิกของ clan นะครับแล้วก็มีประวัติ clan ว่าแบบอ่าออกจาก clan หรืออะไรเข้า clan อะไรยังไงบ้างนะแล้วก็มีอันดับนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ย clan เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับผมแล้วหลังจากที่สิ้นสุด clan เนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับผมโดยอาของรางวัลที่ได้เนี่ยมันจะได้กรอบ clan นะฮะท่านผู้ชมเวลาเข้าไปในเกมใช่ไหมมันจะมีกรอบข้างบนหรือแถบข้างบนที่เป็นป้ายชื่อสีต่างๆนะครับซึ่งไออันนั้นแหละนะครับผมมันคือของรางวัลจาก clan นั่นเองนะครับผมและถัดไปนะครับก็จะเป็นร้านค้านั่นเองซึ่งสมัยก่อนนะสมัยยุคแรกๆเนี่ยอ่ามันจะมีตัวละครแบบซื้อย้อนหลังได้นะผมซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองซีซั่นสามนะซื้อย้อนหลังได้แต่พอมาซีซั่นนี้ซีซั่นที่ห้านี้นะครับผมไม่สามารถซื้อย้อนหลังได้แล้วนะครับไม่สามารถซื้อย้อนหลังได้แล้วโห sad มากเลยท่านผู้ชมและไม่ใช่แค่นั้นนะครับผมแต้ม clan เนี่ยจะถูก reset ด้วยนะครับท่านผู้ชมต้อง manage แต้ม clan ดีๆนะครับว่าจะเอาไปซื้ออะไรบ้างนะครับซึ่งหลักๆนะฮะก็มีหนึ่งตัวละครและแน่นอนนะผมโดยตัวละครเนี่ยจะต้องเก็บสะสมชิ้นส่วนนะครับให้ครบหนึ่งร้อยชิ้นส่วนนะฮะโดยหนึ่งชิ้นส่วนใช้ ห้าร้อย แต้มนะครับนั่นเท่ากับว่าท่านผู้ชมนะฮะต้องใช้ ห้าหมื่น แต้มนะครับผมถึงจะได้หนึ่งตัวละครนั่นเองนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมอย่าลืมว่ารางวัลรายสัปดาห์เราจะได้อีกสี่นะซึ่งก็หักลบกันแล้วก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าแต้มแหละนะก็เยอะอยู่ดีนะครับผมซึ่งถัดจากตัวละครก็จะเป็นพวกหมวกกับเสื้อผ้าของอาตัวละครนั้นๆนะฮะซึ่งหมวกและเสื้อผ้าของตัวละครนั้นๆเนี่ยไม่สามารถใส่ให้ตัวอื่นได้นะผมไม่สามารถใส่ให้ตัวอื่นได้นะมันเขียนชัดเจนเลยนะครับว่าของใครนะครับผมโอเคเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใส่ให้ได้แค่ตัวละครแคนคนนี้คนเดียวนะครับซึ่งแต่ละตัวละครก็จะมีหมวกและเสื้อผ้าแตกต่างกันไปนะฮะอย่างผู้หญิงคนนี้ก็จะเป็นหูฟังนะครับผมแล้วก็นี่นะผมก็จะเป็นเกราะกันกระสุนแล้วก็เขาเรียกว่าแม็กที่เสียบแมกกาซีนวิทยุอะไรพวกนี้แหละนะครับผมโอเคนะครับนี่นะซึ่งแน่นอนว่าท่านผู้ชมสามารถใส่พร้อมกันได้นะผมแต่ว่าเวลาดูมันไม่สามารถใส่พร้อมกันได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันนี้ผมก็ยังไม่ได้นะครับโดยมันจะมีเขียนบอกอยู่นะครับว่าจะรีเซ็ตอีกกี่วันนะฮะตรงบริเวณบนอาขวานะครับผมจะมีบอกเลยนะครับว่าจะรีเซ็ตในอีกสี่สิบแปดวันแล้วก็แต้ม node clan เนี่ยเราเหลือเท่าไหร่นะครับผมซึ่งผมเหลือเจ็ดสิบแล้วนะน้อยมากนะครับผมซึ่งก็ต้องสู้ฟัดกันต่อไปนะครับซึ่งเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะผมวิธีการใส่อาในเรื่องของหมวกนะฮะกับชุดนะครับผมของตัวละครแคนเนาะซึ่งตัวละครที่ผมมีก็จะเป็นไฟเบรกนะครับที่มีครบทั้งหมวกแล้วก็เสื้อเลยนะครับผมถ้าผมจะไม่ผิดเป็นตัวละครแคนซีซั่นสามนะฮะแต่ว่านับเป็นตัวละครแคนตัวที่สองนะครับผมของเกมนะก็ท่านผู้ชมกดตรงล่างขวานะจะมีคำว่าปรับแต่งเพิ่มเติมนะฮะคลิกไปเลยนะฮะไม่ใช่ในส่วนของกระเป๋านะกระเป๋าคือทุกตัวมีเหมือนกันหมดนะครับผมจะอยู่ในส่วนของหมวกนี่นะครับถ้าท่านผู้ชมซื้อมาไว้มันจะขึ้นเลยนะครับผมเดี๋ยวนะท่านผู้ชมไม่เห็นใช่ไหม นี่นะฮะมันจะขึ้นเลยนะครับผมท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมมีหมวกนี้อยู่กดติดตั้งได้เลยนะฮะคราวนี้ตัวละครท่านผู้ชมนะครับผมนี่นะฮะเห็นไหมก็จะเปลี่ยนไปเลยทันทีนะผมหมวกมันจะขึ้นมาเลยนะว่าติดตั้งไว้แล้วและถัดไปเสื้อผ้านะครับผมก็เช่นเดียวกันนะแต่ผมถ้าท่านผู้ชมมีก็จะขึ้นมานะผมก็กดติดตั้งไปเลยนะครับเพียงแค่เท่านี้เองนะครับผมแหมง่ายมากซึ่งกระเป๋าก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับว่าจะให้สวมใส่ดีไหมนะผมซึ่งผมขออนุญาตไม่สวมใส่ละกันนะผมเดิมๆก็เท่ของมันอยู่แล้วนะครับต่อไปนะผมเรามาพูดถึงวิธีการเก็บ node clan กันดีกว่านะครับก็ท่านผู้ชมเข้ามาหน้านี้นะฮะแล้วก็ด้านซ้ายนะผมกดเข้าร่วมสงครามแคนไปเลยนะฮะนี่นะครับมันก็จะมีบอกนะครับว่าอา node นี้เนี่ยถ้าสมมติเล่นจบแล้วเนี่ยอา clan ไหนเป็นอันดับหนึ่งนะผมอันนี้ก็จะเป็นชื่อ clan อันดับหนึ่งที่ยึดไปได้นะครับผมนี่นะซึ่งนอกจาก node ที่ถูกยึดแล้วเนี่ยก็จะมี node ที่นี่นะผมเปิดอยู่ซึ่ง node ที่เปิดอยู่เนี่ยมันจะมีคำว่าสิ้นสุดในอีกกี่วันนะครับอย่างนี้คือ Blackout War นะครับผมภารกิจเนี่ยมันจะเขียนอยู่ด้านล่างนะครับมันจะบอกว่าฆ่าศัตรูใน Warfare Blackout การฆ่าแต่ละครั้งจะได้รับ ยี่สิบ แต้มนะฮะซึ่งนี้ก็คือเงื่อนไขในการได้รับแต้มของเรานะผมซึ่งแต้มของเรานะผมจะถูกเก็บสะสมเอาไว้นะผมรวมกันเรื่อยๆนะฮะซึ่งมันก็จะมีเขียนเลยว่าที่หนึ่งเนี่ยกี่แต้มที่สองกี่แต้มที่สามกี่แต้มไล่ลงไปเรื่อยๆนะผมโดยตอนนี้นะผมแคลนผมเนี่ยจะอยู่อันดับที่สามนะครับมี สองพันหกร้อยสี่สิบ แต้มนะครับถ้าผมผมเล่นขึ้นมาเนี่ยจากเลขศูนย์ตรงนี้ของผมเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ไปสมทบกับแต้มที่มีอยู่นะครับผมโดยที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะดีกว่าในเรื่องแบบได้รางวัลมากกว่าอะไรแบบนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นอ่า node อื่นๆนะครับผมอย่างนี้ Classic Experience นะครับผม Classic Experience เนี่ยผมก็ทำไป หนึ่งพั พันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ แต้มนะครับมันก็ไปสมทบในแต้มตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเฉือนกับที่หนึ่งใกล้เคียงกันมากเลยนะครับผมคราวนี้ถ้าสมมติผมรู้สึกว่าอยากจะไปลุยต่อให้นำเป็นอันดับหนึ่งให้ได้นะผมก็ให้ท่านผู้ชมกดตรงคำว่าไปที่ล่างขวาเลยนะฮะมันก็จะพาท่านผู้ชมมาที่โหมดนั้นๆในทันทีนะครับผมและท่านผู้ชมก็กดเริ่มเกมได้เลยนะครับโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบลงไปที่เท่านี้แล้วนะผมถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าผมยังอธิบายไม่ครบหรือว่ายังติดขัดตรงไหนอะไรก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจริงแล้วแหละนะผมก็เป็นการอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่าระบบสงครามแคนมันเป็นยังไงนะผมวิธีการรับแต้มวิธีการลุยและเอาแต้มมาซื้อของอะไรยังไงนะครับผมแล้วในเรื่องของตัวละครเนี่ยมันจำกัดไหมมันจำกัดนะผมแค่ซีซั่นนี้เท่านั้นนะฮะหลังจากซีซั่นนี้แล้วเนี่ยไม่มีตัวละครนี้อีกแล้วนะครับผมโอเคนะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะผมถ้าสมมติว่ายังไม่มี clan ก็ลองเข้า clan มาลุยดูนะครับผมและถ้าสมมติว่าใครอยากได้ตัวละครก็ขอให้สามารถเก็บแต้ม clan นะผมจนซื้อตัวละครได้เลยเนาะคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วแล้วผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายนะครับ Adios นะบุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬ鬼と目を伏せた。